ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ พบกับผมแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี ไม่มีสาระ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ เหมือนเดิมนะครับ Solo Rank นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าวันนี้เราจะได้เล่นตำแหน่งอะไรนะ โอเค ขอตัดเข้าไปหน้าเลือกตัวละครเลยกันนะครับ โอเค ก็คิดว่าตอนนี้เราก็น่าจะได้เล่นเป็น support นะครับ เพราะว่า กะไว้ไม่น่าจะผิดนะ โอเค ตัดเข้าไปหน้าเลือกตัวละครเลยนะครับ ตัดเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ได้ตำแหน่ง support นะครับ ซึ่งผมจะเล่นเป็น Riktor นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น Riktor support นะครับ ส่วนของก็จะเป็น ชุดแรกนะครับ เป็นของ damage นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดแรกนะครับ โอเค ส่วน rune ก็ ลืมเปิดให้ดู โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอตัดเข้าไปตอนเล่นเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไปเลยแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ลุยกันเลย โอเค เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ อยู่ใน เลนล่างนะครับ ยืนกับไฮยาเตะนะครับ โอเค ค่อนข้าง สบายนะ ตอนนี้ไฮยาเตะมี skill หนีค่อนข้างเยอะนะครับ มีเขาเรียกว่า mobility นะครับ เคลื่อนที่สูงนะครับ อาจจะไม่ต้องแบบ คอย support ตลอดเวลานะ โอเค เรามาขโมย buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ มีไหม มีไหม ไม่มีผมเอาเลยนะ ขอเปิดเลยแล้วกัน <laughs> ยกฟืดนะครับ ยกวืดนะครับ เรียกว่ายกวืด ลิงมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งหนึ่งกับลิงได้ โอเค หนึ่งหนึ่งกับลิงได้ ยกไปสองที ลิงก็ลดไปครึ่งหลอดนะครับ เจ็บนะครับลิง กดรวมกลุ่มนะครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะมานะครับ ยังไง ไฮเตะกำลังจะมานะ ฝั่งตรงข้ามยังไม่มา ฝั่งตรงข้ามมาแล้วนะครับ อารัมมาแล้ว โอเค ขอ buff ฟ้าได้เลยไหม skill สองมา กด skill สองโอเคได้ กดถอยเลยนะครับ ถอยเลย ถอยเลย เอาเทลต่อ เอาเทลต่อ เทลเหรอ โอเค เทลบิงหนีนะครับ โอเค ขโมย buff ฟ้าสำเร็จนะครับ <laughs> ภารกิจสำเร็จ ยังไงเทล อืมยกไม่ทันนะครับ ยกไม่ถึงนะ รู้สึกว่าโดนปรับใหม่นี่ เขาเรียกว่าความไกลของ skill หนึ่ง Rov:Riktor ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่กลับนะครับ ลำเลือดน้อยนะครับ เราก็เลือดน้อย อ๋อ เอาในป้อมเลยแล้วกัน ได้ไหมได้นะครับ แล้วก็ตายไป <laughs> แลกชีวิตกันนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ หิวนะครับจังหวะนี้ ยังไง อืม แบทแมนได้ mage ฝั่งตรงข้ามมานะครับ โอเค เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเลย สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งนะครับ สกอร์รวมนะครับ ส่วนสกอร์ส่วนตัวผมอยู่ที่ kill หนึ่งตายหนึ่งนะครับ assist ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราขอเคลียร์ creep อ่าระลอกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเดินป่วนนะครับ ยังไงยกไปหนึ่งที โอเค ตีไปเจ็บนะครับ เทลลดครึ่งหลอด เราก็เจ็บเหมือนกัน ยังไงเทล เทล โอเค ulti มาเรียบร้อย รอก่อน ดู minimap อยู่นะครับ อืม เทลเช็คพุ่ม นาลำก็เช็คเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราขอถอยกันนะครับ ไม่ไหว ขอเลือด เย้ เลือดเต็มเรียบร้อยนะครับ พร้อมนะครับ จังหวะนี้ ศัตรูอยู่ในพุ่มนะครับ ขอเอาเลยแล้วกันนะครับ เปิดยกสองนะครับ กด ulti ไปโดนล็อก ชิบหาย ชิบหาย ได้อารัมมาแล้วก็โดนลิกลิงทุบ <laughs> โอเค ลิงทุบตายไปนะครับ โอเค แบทแมนมาจังหวะนี้เอา ulti ใส่เทลได้เทลมานะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ fight นี้ สองแลกสองนะครับ โอเค ไป กันต่อนะครับ <laughs> บอกเลยว่า support ตัวนี้นี่ชวนตีตลอดนะครับ ถ้าเกมเรานำเราพยายามชวนฝั่งตรงข้ามบวกเลยนะครับ เพราะว่าให้เงินฝั่งตรงข้ามน้อยกว่าเงินเรานะครับ แต่ถ้าเกมฝั่งตรงข้ามนำเราพยายามฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรไปก่อนนะครับ อย่าชวนบวกเด็ดขาดนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าเราเกมนำเราบวกได้ โอเค ยกไปหนึ่งแล้วก็ ulti อื้อหือได้ยกอีกได้ไหมอืมไม่ถึงนะครับ mage ฝั่งตรงข้ามเข้าป้อมก่อนนะครับ ถ้าเข้าถ้าไม่เข้าเมื่อกี้น่าจะเก็บได้นะ ยังไงไม่กลับ ไม่กลับ ไม่กลับ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ แต่ดื้อนะครับ ดื้อ ไม่ยอมกลับนะครับ แต่รอกันเทลจะมาแล้ว ยังไงเทลเช็คพุ่มอีก อืม ยังนะครับเรายังไม่กลับนะครับ เทลยิงอยู่ ยังไงเทลน่าจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคขอลัดนกเลยแล้วกันเทลถึงไหมอืมไม่ถึง เกือบถึงนะเมื่อกี้ ถ้ายกถึงเมื่อกี้เทลน่าจะไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวใหม่นะครับ ไม่ยอมกลับ ฝั่งตรงข้ามมาสามนะครับฝั่งเราก็มาสามเหมือนกันนะครับ อืมยังไงโดนยิงเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เหมือนกัน
ถูกโจมตีรวมตัว
ผมเล็งเทลอย่างเดียวนะเพราะว่าเทลค่อนข้างตีไกลนะครับ จังหวะนี้ขอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม ไม่ได้ถอยก่อนเยอะไป
โจมตี อารับโจมตี
ยังไง อลิเตอร์ล็อกอย่างนี้กดไปแล้วก็กดเข้าโดนล็อกตายไป <laughs> กะจะยกสวยๆสักหน่อยนะเมื่อกี้โดนอารัมล็อกนะครับแลกชีวิตกับอารัมนะครับ <laughs> โอเคใหม่นะไม่เป็นไรนะครับ เราเป็น support นะครับเงิน ถึงเราตายไปเงินก็ไม่ได้เสียหายเยอะนะครับ โอเคเพื่อนก็ยังบวกอยู่ยังบวกอยู่ตรงนี้
โจมตี
ไปต่อ โอเค ล่างก็น่าจะโดนกดนิดนึงนะเพราะว่าเทลค่อนข้างตีไกลนะครับแบทแมนมานะครับผมก็มานะครับจังหวะนี้ขอเอาเลยแล้วกันนะครับ เทลเลือดน้อยนะครับขอชิ่งชิ่งอลัมแล้วก็ไปเอาเทลโอเคได้เทลนะครับต่ออลัมเลยไหมโอเคต่ออลัมนะครับ เข้าป้อมเลยนะครับจังหวะนี้อืมเจ็บเจ็บอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมาอย่างนี้ก็ชิ่งคลิปแล้วก็ตีเทลโอเคเจ็บอลัมมาได้นะครับอืมหลงชื่อกดท่าสองโอเคเกือบตาย <laughs> พี่รอดมาได้ไอ้หนู ไม่มีท่าสองเมื่อกี้จบเลยนะครับเพราะว่าท่าสองเราเป็นอมตะนะครับพยายามกด ถ้าตัวเราเรืองแสงเราจะไม่โดน damage นะครับพยายามสังเกตนะครับแต่ถ้าเรากดแล้วตัวเราไม่เรืองแสงนี่ชิบหายนะครับ ยังไง ดีแลก ดีแลกโดนเฟอร์เรนติโน่ฆ่าไปนะครับเจ้าเฟอร์เรนติโน่ในป้อมนะเมื่อกี้
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
เจเทลอยู่คนเดียวแบบนี้ก็
กำลังไป
เสร็จพี่ดิครับผมโอเคเอาเทลนะครับจังหวะนี้ตีไปตีธรรมดาแล้วก็สไลด์ท่าหนึ่งแล้วก็ ตีธรรมดาโอเคเก็บเทลมาได้นะครับ ป้อมนี้น่าจะได้นะ โอเคได้ป้อมมายังไงอารัมอารัมเอาไหมอืมอารัมโดนแบบนี้ก็ โอเคอารัมโดนฮายาเตะเราเก็บไปได้นะครับ มาฟ้าเกิดไหมมาฟ้ายังไม่เกิดนะครับงั้นขอป้อมเลยแล้วกันนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มากันป้อมแตกนะครับ ได้ไหม โอเคได้ป้อมนะครับ รู้สึกว่าลิงจะเข้ากลางลิงโดนแบทแมนคิวไปได้นะครับ คลิปเข้าอย่างนี้ก็แตกไปอีกหนึ่งป้อมนะครับ ป้อมกลางถ้าศัตรูไม่มากันรอบนี้น่าจะ น่าจะได้นะ โอเคศัตรูมานะครับ เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับเรายืนคุมให้เพื่อนนะครับไม่ให้ศัตรูกล้าเข้ามาลุกล้ำนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค อย่างนี้ก็ขอตอดสักหน่อยแล้วก็หนีดีกว่า โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บอยู่ โอเค ขอกลับบ้านนะครับ เมื่อกี้ตอดเลือดนิดนึงนะครับ ทำ damage แค่นี้ก่อน เราไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับ ถ้าจังหวะเมื่อกี้ก็คือเขาเข้าประมาณนี้ก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าจนตัวเองตายนะครับ
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืดกลับต้องยอมรับมันเข้ามาในตัว
โอเค ตอนนี้ทีมเราก็สกอร์นำอยู่ที่ สิบแปดต่อหก นะครับ ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ เราก็ kill ไป หก ตายสามแล้วก็ assist หนึ่งนะครับ เล่น support ยังไงให้เหมือน assassin <laughs> โอเค บอกเลยว่า Rov:Riktor ตัวนี้งัดจัด งัดดุจัดนะ
อยู่เพื่อสิ่งนี้
เป็น Rov:Riktor damage นะครับ ยังไงเอาคาป้อมเลยไหม อือหือศัตรูเยอะไป ศัตรูมาสามตัวนะครับ ไม่ได้ป้อมนะครับ เดี๋ยวขอ buff แดงนะครับ โอเค ดีแลกได้ buff แดงไปนะครับ ไง ไม่ยอมหนีจากป้อมนะครับ
ไม่ต้องจมอยู่กับความ
ศัตรูกันป้อมบนนะครับ งั้นก็ ยังไง มือไปโดน flicker ได้ไงเมื่อกี้ โอเค น่าจะ ได้ อารัมมาไปที่เรียบร้อยนะ โอเค เมื่อกี้อารัมเลือดน้อย อารัมแหลมนะครับ ลิงมาแบบนี้ก็ตายไปดีครับ อยู่ไหนวะ ลิงไม่ตายเฉยนะ เยอะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเรือเราเลือดน้อยนะครับ น่าจะต้องแบบถอยก่อนนะฮะ เคลียร์เลนแล้วก็ถอยนะครับ เพราะแต่ละคนนี่เลือดครึ่งหลอดกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าบุกไปเขาเรียกว่าเอาคาป้อมก็คือเราจะเสียเปรียบนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สไตล์ของเราคือไม่ตายเราไม่กลับนะครับ <laughs> อย่าเล่นตามนะน้องๆ พยายามเลือดน้อยก็พยายามกลับไปรีเลือดนะครับ หรือว่าจังหวะไหนที่ควรกลับไปก็กลับนะครับ จังหวะไหนที่ควรแบบ ถึงเราจะเลือดน้อย แต่ถ้าเราแบบสามารถ support ทีมได้ก็พยายามอยู่ support ไปก่อนนะครับ ถ้าเราไม่อันตรายถึง ชีวิตนะครับ เกมโดนเปิดตานะครับ อารามเปิดตาอย่างนี้ แต่ไม่ได้นะครับ ยังไงฝั่งเราเข้าแล้วอย่างนี้ก็ ulti เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคกด ulti นะสองหนีไม่ได้นะครับ ไม่ตายนะครับ เขาบอกว่าคนเปิดมักไม่ตายนะครับ มันเป็นความจริงครับ <laughs> ปล่อยเพื่อนจัดการต่อนะครับ เรากลับไปรีเลือดนะครับ เลือดน้อยเกิน ไม่กลับเว้ย <laughs> ปรับแดงเกิดนะครับ โอเค เปลี่ยนใจนะครับ ไม่ยอมกลับนะครับ ตี ตี โอเค ได้บัฟแดงมานะครับ เลือดเพิ่มนะครับ จังหวะนี้เฟอร์เรนติโนลุมอยู่นะครับ เราเข้าไปกด ulti นะครับ ได้ไหม หนึ่งลุมสาม หนึ่งลุมสาม โอเค เก็บเฟอร์เรนติโนมาได้นะครับ แต่เราคิดว่าถ้าอยู่ต่อไปน่าจะไม่รอดนะครับ ยังไม่เป็นไรนะครับ เราเคลียร์ creep ก่อน ค่อยกลับนะครับ เคลียร์ไป โอเค กลับดีกว่า ลิงมาละ ขอคลิปเล็กก่อนสักตัวดีกว่าไว้ก่อนกลับ เคตีเอาเห็นลิงไม่ไหวนะครับ ขอกลับก่อนโอเคไม่กลับเมื่อกี้เป็นไปคุยกับลากมะม่วงเลยนะครับ
ความทรงจำที่
ลิงมาพอดีนะเมื่อกี้
An ally has been defeated.
โอเค skill ตอนเอ้ย <laughs> ตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อสิบ นะครับ สกอร์ค่อนข้างนำนะครับ เงินก็อยู่ค่อนข้างเยอะเอ้ยเงินนำค่อนข้างเยอะนะครับ สกอร์ส่วนตัวก็อยู่ที่ เจ็ดสามสาม นะครับ kill เจ็ด assist สาม ช่วยสาม แล้วก็ตายสามนะครับ ทำไมมันเยอะจัง <laughs> โอเค เราเปิด ล้างนะครับ แล้วก็อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไงดี เปิดเลย ไม่โดนนะครับ ยกไม่โดนนะครับ ตอนนี้ Dark เกิดนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep เลนนี้ เคลียร์ creep ชุดนี้เราก็น่าจะไปเอา Dark ได้นะครับ ถ้าศัตรูไม่มานะ คิดว่าศัตรูไม่น่าจะมานะครับ ศัตรูก็กลัวเราเหมือนกันนะ โอ้โห ไอเทลยิง เจ็บเจ็บ อืมอืมเข้าแบบนี้ก็น่าจะไม่รอดเลยครับ เฟอร์เรนติโน่ไม่ตายเว้ย ยังไงแต่เลือดเราน้อยนะตอนนี้ขอ ยังไงก่อน ยืนคุมก่อนดีกว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะครับ โดนฝั่งตรงข้ามดันมานะครับ โอเค กลับก่อนแล้วกันนะครับ ทีมเราจะดันทุลังเอามันไม่น่าจะดันได้นะ เพราะว่าเราไม่มี
ถูกโจมตี
คลิปไม่มี Dark นะครับ ค่อนข้างเล่นยากนะ ศัตรูดันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฟอร์เรนติโนอยู่ในป่าแบบนี้ก็โดนล็อกนะครับ งัดไป ulti อืมเฟอร์เรนติโนบิงหนีนะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอา mage แล้วก็เอา carry ต่อเลยแล้วกัน ไม่ถึง จังหวะนี้ดีแลกเข้าไปตีตีโอเคได้เทลมานะ คาดว่าน่าจะได้ Dark นะ ไม่เอานะครับ ไป โอเคได้โอมิอามานะครับ จังหวะนี้สองหนึ่งนะครับ ลุมตี ตี ยังไงเฟอร์เรนติโนยังไงลิงมาแพ้นะครับ <laughs> ชิบหายนะครับ <laughs> สู้ไม่ได้นะ โอเคเฟอร์เรนติโน late game ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มีลิงมาทุบนะครับ เมื่อกี้ก็เลยตายไปนะครับ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
กดติ๊กเอา Dark Slayer นะครับ แบทแมนเราไปไหมแบทแมนเราไม่มานะครับ แมนเราวิ่งเล่นอยู่ตอนนี้ แบทแมนเรายืนอยู่นะครับ อือหือ ulti ไม่โดนชิปนะครับ <laughs> ไม่เห็นนะครับจังหวะเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ ulti วืดนะครับ
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
อีกสามสิบวิ Dark Slayer เกิดครับ
กำลังไป
ตอนนี้ยังไม่มีประเด็นนะครับ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอเค ติ๊กบอกเพื่อนว่า Dark จะเกิดนะครับ เดี๋ยวเราไปยืนคุมโซน คุมเขาเรียกว่าคุมโซนไว้ก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คุมโซนเหมือนกันนะครับ
ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจ ที่เลวร้าย
โอเคเยอะนะครับฝั่งตรงข้าม อารัมก็เดินมาเช็คเหมือนกันนะครับเช็คปุ่ม แบทแมนขึ้นไปลุยคนเดียวนะครับตอนนี้ ทีมเราก็ต่างคนต่างแยกครับแยกทำเลนนะโอเคแบทแมนได้เทลนะครับ เทลเดินคนเดียวแบบนี้ก็หวานหมูแบทแมนนะครับคนที่เล่น carry พยายามอย่าไปเดินคนเดียวนะครับถ้าเจอแบทแมนนะครับ ยังไงบอกเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องตายนะครับถ้าคุณอยู่คนเดียวนะครับถ้าเล่น carry เพื่อนจะมาตอนไหนเนี่ยโอเคเปิดเลยแล้วกันนะครับโอเค ทีดักไปแต่แบทแมนไม่ยอมมานะครับ เล่นฟาร์มแต่ไม่ยอมมาช่วยเพื่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ damage เราน่าจะได้อยู่โอเคได้มานะ
กลัวกว่านี้เยอะ
ทีมเราก็ได้ Dark Slayer มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ดันไปเลยกันนะดันกลางไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนปล่อย Dark อยู่กลางนะครับ fight นี้คิดว่าน่าจะจบได้นะยังไงลิงยังวันนี้เปิดไป ulti ออกมาก่อนเจ็บเจ็บอยู่ ยังไงจะเข้าหรือไม่เข้าโดนล็อกอย่างเงี้ยสไลด์อืมไม่ไปดีกว่า ลิงตายไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ แล้วก็ mage ฝั่งตรงข้ามก็ตายอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ฝั่งเรายังรอดนะครับยังไงเทล ไม่ได้เทลนะครับเทลบิงหนีนะครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ สามตัวนะครับคิดว่าไม่น่าจะกันได้นะโอเคขอตีป้อมเลยแล้วกันโอเคสไลด์เข้าไปตีตีแล้วก็ ulti <laughs> ตายไปนะโอเคน่าจะจบได้เป็นที่เรียบร้อยนะโอเค เหนื่อยอยู่นะครับตานี้ โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ เอ็ม วี พี เป็นของอเลสเตอร์นะครับ ส่วนของก็จะประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ